สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของสายด่วนเมื่อมียามฉุกเฉินนะครับ ซึ่งเรามีสายด่วนยามฉุกเฉินต่างๆ มาแล้วบางทีพี่น้องประชาชนหลาย ๆ ท่านไม่ทราบนะครับ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆ นานา ก็ไม่ทราบและก็ไม่สามารถที่จะกดโทรไปหา
โทรเหตุการณ์เร่งด่วนอะไรให้ให้โทร
หรือขอ ใช่ขอความช่วยเหลือนะครับ อันนี้ก็ในฐานะที่เราเป็นชุดปฏิบัติการมวลชนสัมพันธ์
นะครับ
ก็มาประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันในวันนี้อะไรบ้างครับท่าน
อ่าเหตุด่วนเหตุร้ายเหตุฉุกเฉินนะครับโทรหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งอ่า
ต้องโทรอะไรครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง เหตุด่วนเหตุร้ายเหตุฉุกเฉินต้อง
สี่ตัวสี่ตัว เลขเลข
หนึ่งเก้าหนึ่งเท่านั้นนะครับ
เลขสี่ตัว
เลขติดตัว แล้วก็แจ้งอัคคีภัยพิบัติสัตว์ร้ายเข้าบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะมีเยอะนะครับ
อ่า
เรื่องงูบ้างอะไรบ้างต่างๆนานา
อ่า โทรหมายเลขหนึ่งเก้าเก้านะครับ
ก็จะต้อง หนึ่งเก้าเก้า
อ่า
นะครับสำคัญสำคัญ ศูนย์บริการภาครัฐเพื่อประชาชน เลขสี่ตัวเลขหนึ่งเลขสวย
หนึ่ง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 
หนึ่ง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 นะครับสายด่วนตำรวจท่องเที่ยวหากมีเหตุเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับศูนย์ปลอดภัยโทรคมนาคมต้องอะไรครับผู้กองครับหนึ่งสามห้าหกนะครับ ทีนี้กองปราบปรามหนึ่งหนึ่งเก้าห้าแจ้งรถหายหลายคนทิ้งจอดรถทิ้งไว้รถหายนะครับหนึ่งหนึ่งเก้าสองนะครับและอย่างจำไม่มั่นเรื่องที่จะจอดรถแล้วก็เสียบอะไรครับ
อ่านะครับ กุญแจไว้
คาไว้อยากให้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะครับ
อ่า นะครับ
ปัจจุบันนี้
ห้ามเด็ดขาดนะครับ
ห้ามเด็ดขาดนะครับสำหรับสาระน่ารู้วันนี้เพื่อพี่น้องประชาชนของงานมวลชนสัมพันธ์ก็
สถานีตำรวจภูธรเกาะลันตานะครับด้วยความปรารถนาดี
ก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน นะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ